โอเคครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะ ตะกี้มือไปโดน ปุ่ม recorder นะฮะ ถือว่า fail นิดหน่อย ไม่นิดหน่อยอะ fail ไปเยอะเลยอะ ก็ ไม่เป็นไร แล้วก็อันไม้อันนี้ โอเค เอ้ย เอาใหม่ดิ ไม่ใช่แบบนี้ โอเค แบบนี้จะหา โอเค ชึบ อึบ อึบ ชึบ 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 โอเค แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็ ฮึบ ถึงไหม ไม่ถึงอ่ะ โอเค แล้วก็อันนี้ ไม่ได้ โอเค ตัวออกไปก่อน มันขวางกั้นการจราจร แล้วก็อันโน้นต่อไป ต่อไปครับผมนะ ต่อไป อ่ะ ต่อไป ไม่ใช่กันนิด ไอ้บ้า โอเค ชึบ ชึบ โอ้ย อ๊บ what the fuck โอเค แล้วก็อันนี้ อ่ะ ถ้าเงียบไปก็ขออภัยนะฮะ เดี๋ยวว่าจะเอาเพลงใส่แล้วกันนะ ถ้าอันไหนเงี้ยก็จะเอาเพลงใส่ไปอย่างนั้นแล้วกัน ก็เอาเพลงใส่ไปเถอะ เพราะว่าผมก็เป็นคนพูดไม่เก่งใช่ไหม ก็เป็นคนพูดไม่เก่งอ่ะ โอเค แล้วก็มาอันนี้ มันได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ เยอะอยู่ โอเค ก็ แปะไปเลย อึ๊บ แล้วก็ชึบ อึ๊บ โอเค แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ มันจะพอไหม ไม่พอก็ต้องพออ่ะ ยังไงดีอะ ข้างๆก็ แล้วก็อันนี้ ชิบ เฮ้ย แล้วก็อันนี้ดิ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ เอาทอสมาเปล่ากันเถอะ แล้วก็เอา ปักไว้ แล้วก็ ปักไว้ เอ้ย เดี๋ยว ต้อง อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ โอเคเลย แล้วก็ปัก กลางบ้านไป แล้วก็กลางบ้านไปที แล้วก็ ข้างๆบ้าน ตรงฟักทองออกแล้ว เดี๋ยวเอามาทำ กรีนแลนเทิร์นไม่ใช่ อะไรวะ นั่นแหละ คือ เอามาทำ นี่แหละ ทำโคมไฟอ่ะ โคมไฟแล้วกัน เรียกง่ายๆคือเรียกโคมไฟแล้วกันนะ จิบ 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 โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็ไม่น่าจะพอ โอเค เดี๋ยวก็จะมาจบ part กันดีกว่านะ คราวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็บ่นบ่น บ่นไปเรื่อย บอกเลยว่า ช่องผมเนี่ย สาระไม่ถึง 10% นะฮะ ส่วนมากจะเป็นการเงียบแล้วก็ความไร้สาระของผมนั่นเองนะฮะ นานๆทีจะมีสาระสักทีนะฮะ ก็ทำใจ ครับผมนะ ก็ดูๆกันไปเถอะครับ ก็ฝาก หนุ่มน้ามน คนนครนายกนั่นเองนะ โอเค เอาสัก10 นาทีพออีก10 นาทีพอละ โอเคก็ เอ้ย ผิดอันนะจ๊ะ พ่อมึงมานะจ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่เรื่องแล้วเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยส่วนกูนะเว้ย เออ อ้าวไม่ระเบิดเหรอ เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมไม่ระเบิดอ่ะ เอ้า งง เงียบแดกไปดิ ฮะ ไม่ระเบิดครับท่านผู้ชมครับ มันไม่ระเบิดอ่ะทำไมไม่ระเบิดอ่ะ เอองงใจเลย จริงๆงงจริงๆอันนี้โคตรงงเลย เฮ้ยผมก็ไม่รู้ว่าผมไปปรับอะไรนะ อันนี้จริงไม่รู้ว่าไปปรับอะไรเหมือนกัน เพราะก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอย่างอะไร โอ้โหสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เพราะ แล้วก็ใส่ดินลงไป แล้วก็ต่อมาดีกว่า โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ย โอเคครับก็พาร์ทนี้ก็ลาไปก่อนผมก็ ชมใหม่กัน คลิปหน้าครับผมนะก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆเมื่อคุณกด Subscribe เสร็จแล้ว มันจะมีกระดิ่งขึ้นมาใช่ไหมคุณก็กดไปเพื่อ มันจะแจ้งเตือนคุณเวลาผมลงคลิปนะ โอเคก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ